ครับ อยู่กับทีมงานสะท้านทุ่งครับ สำหรับคลิปนี้ก็รถเกี่ยวของทีมงาน วันนี้ไม่ได้ออกเกี่ยวนะครับ จอดอยู่ที่บ้าน2คันนะครับ
วงนอกดึงไปยังไงมันก็ต้องไป
วันนี้ เขาเรียกอะไรวะเนี่ยที่บดข้าวไหม วันนี้ทีมงานก็มา ทำไอ้ล้อบด ตอซังข้าว ให้กับอาจารย์กิต
นี่ไว้แค่นี้ นี่ไว้ตรงนี้หลวม นี่ไว้ทุกแต่แค่นี้ไว้ให้หลวมเข้าไป เดี๋ยวเราติดเส้น
ไม่ได้ละ
เดี๋ยวได้3 ลูก 4 ลูกเนี่ย
สามลูกนั่นแหละ
มันไม่ขยับ
มันไม่ขยับ ไอ้เหล็กไปสอดกลางได้ปะล่ะ ฮะ
ดึงแค่แถวนี้เหรอ
โอ้ไม่ได้ไหม
น่าจะได้ก็ต้องคลายออกก่อน
มันจะลำบากป่ะวะ
คลายดึงทีละ3 ชุด 4 ชุด
ก็นั่นแหละ
มันก็จะดีดออกดี
ดีไหม
เฮ้ยมันให้มันได้มันชุดนึงไง มันแน่มันก็จะพอเราปล่อย ถูกป่ะ
เอาทางนั้นก็ปล่อยนี่ไม่ได้ดิ ปล่อยก็กลับออกอีก
ตอนนี้บีบหน่อยเอาทั้งหมดเลย มันก็ต้อง
บีบกระทะด้วยนะ
บีบกระทะแล้วก็ตัด ตรงนี้จะเอาแค่ไหนบีบมันแน่ก็ตัด
ผู้ออกแบบมาแล้วครับ
เอาก็ดึงนี่
วิศวะ
ดึงแล้วมันไม่มา มันติดอยู่สามเส้นไม่ยอมขยับ มันต้องยกให้หน่อย
ยกขึ้นหน่อยนึง
ยกล้อนี้ได้ไหมกับล้อนู้น ไม่ได้ ไม่ต้องยก
ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
เฮ้ยอย่าไปถ่ายข้างในดิ ไม่รู้หรอกมองไม่รู้หรอกว่าวิ่งกลาง
มันพอดี
เนี่ยมันเหลือสามเส้นเนี่ยมันห่างอยู่ไหม
ตัวทีแรกไม่ได้ตอกเข้าไปก่อน
ตอกแล้วมันดีดกลับ
เดี๋ยวดิ อัดดิ
เดี๋ยวเลยรอแรงขึ้นนะ
เดี๋ยวรอแรงๆมา
อัดแล้วก็ ไม้ติ้วหมีแล้วตึกไปก่อน ไล่ไปดี
โอ้จะกูจะไปแบบปุ๋ยลูกนึงเนี่ยมึงไปเลยหลังอ่ะ
เต้ยบอกไม่น่ามาเลย
กูนอนที่บ้านเนี่ย
<laughs>
มันให้กูออกกูยิ่งกูค่อยขนาดเรื่องออกแสบตาว่ะ
ตาป้าจะมืดก็อ้อมนี่แหละ
แก แพ้ผม
งัดมาทางนี้ดิเออ
งั้น
ดึงรอบนี่มันจะได้คัด
ดึงรอบด้วย
เดี๋ยว
กูพอดึงได้หรอ
กูดึงได้หรอ
สามคนต้องดึงนี่สามคนต้องดึง
นี่ยาว
ตัด
มีแล้วช่างเขาอย่างนี้
ใส่เป็นเส้นเลย มีนะอยู่บนบนนะมีที่เบ็ดเส้นหน้ามาเนี่ยใส่ได้นะเส้นหนึ่ง
เอาอีกเปล่าเอาอีกเปล่า
จะล้นว่ะเส้นมัน จะเหลือแค่นี้
แค่นั้นพอดีเลยนะ <laughs>
ก็สงสารเลยอยู่นะไอ้เส้นมันบ้าเลยนะ
ไม่เอามันออก
นี่ก็
มาดึงตรงนี้ดินี่ฝั่งนี้ ดึงเฉียงตรงนี้ดึงง่ายกว่า
มันขัดตู้นะ
เอา
เดี๋ยวไม่เดี๋ยว
นี่ต้องบีบยางให้แน่นนะครับทุกเส้นนะครับ ใช้รอบดึงเอา
เอามาบ้าน มันขัดได้ลองดึงทีมันขัด หูน่ะ ไปลุกเลย เนี่ย กดมันกดไว้น้ำมันนั่นไปละโซ่ดึงกดไว้มันไม่ยกขึ้นแข็งนี่กูอยากมาวืบเลย เอาท้ายไปอย่างที่นี่นะโว้ยท้าย ใครซี่ที่ติดบอกจอยเลย
<laughs>
ของมาดิเป็นไหนแล้วนะโอ้โหแค่นี้นี่
นี่ใช้เป็นยางพันนะครับ
ติดจนหมดแล้ว
เนี่ยขยับมาเลย ครับ มันสีอยู่ข้างล่างมันไม่อยู่ถึงหรอก ก็ดอกยางมันอยู่สีตะปูน ข้างล่างไว้
แจ๋วแล้ว
นั่นแหละงัดข้างล่างไว้นั่นแหละมันสีตะปูน เดี๋ยวตรงนั้นก็เข้ามาอยู่
แต่ว่าเหมือนมันเลียงเหมือนรู้เลยจาก ยางใหญ่ไปยางหายางเล็กเลยนะ
นี่เขากันแล้ว
ไม่เท่า นั่นบ่
ดูอย่างนี้เลย ลงมาดู
เลี้ยงไปหาเล็กเลยอ่ะ
มาดูทางนี้
เอามาดูเดินมาดูดิไม่เชื่อ
เอาเข้ามา
ใช่ไหม
ยางมันเอียง
เอียงล็อกไม่พลาดล็อกเชื่อเหอะ
ข้างล่างมันยัง ไอ้ร้อยกินกับไปวืดเลยแหละ ทำไมกระดานนะตั้งอยู่
มึงก็อยู่เฉยๆกัน
<laughs>
หวยหมา
มันต้องร้อยคืนอันนี้ต้องร้อยข้างล่างมันอยู่ที่หมาวืดกันเนาะ
ต้องตัดแกนออกนะครับ แกนมันยาวไว้นะครับ
เออ แมงเขามาได้อีกหลวม
ตามดูขาย
แจ๋วแล้วแจ๋วแล้ว แต่ไม่ต้องเกียร์ระดับนี้
เกียร์ไปใช้นะเกียร์ไม่มี
เกียร์ไม่มีนะครับช่าง
ก็จะเป็นนำไปแล้ว
<laughs>
ไป
ไหนวะ
จำกบ จำกินหมด
ด้วยเส้นอยู่ไหนนะ
เห็นอยู่ อ้าวท่านนี้คือมา
ถ้าใส่ไม่ได้ก็คือต้องเอาออกเส้นหนึ่งเลยนะ เต็มที่แล้วอะ
อัดให้ยางมันจะตาย
ต้องอัดยางให้แน่นนะ
อัดได้อย่างดีเข้าได้
เอาน้ำราดพื้นนั่นแหละมันจะลื่น ยางจะถูกน้ำมันจะลื่นเอาจริงดีเด้อ
ครับต้องเอาล้อที่มีกระทะ ปิดหัวท้ายนะครับแล้วก็ ดึงบีบยางให้แน่นนะครับ เอารอบดึงนะครับแล้วก็รถไถดึงนะครับ เพื่อให้ยางนั้นแน่นเลยนะครับ
ถอยถอยให้ยายหมดเขาทำงาน เดี๋ยวแปด
เขาเลย
ต้องงัดต้องชังแรงงัดหรือเปล่าวะ
วับเลยนะ
ฮะ
วับแล้วนะ
เลื่อนมานี่ด้วยทำดิ
ต้องชังแรงงัดเหมือนเดิมแหละ ชังแรงกระแทก
เลื่อนมานี่
ฮะ
เนี่ย
มันดึงยางมา
หนุนมาแล้วนะ
ดึงยางไหนมาดึงไปนู่นเลย
โหต้องหาระยางตัวนี้ไปด้วย
โอ้มันดึงยางมาอีกเอ้า
เอาเหล็กมันยันยางกับตัวนี้ขอบกระทะนี่ไว้
เออมีป่ะ
ต้องดึง
เออนิ้วนึงอ่ะ
ยางให้แน่นเลยนะครับ
กูก็มีนะกูท่าจะกูได้ยิน
เดี๋ยวไปเบิ้งเลย
ไม่ต้องไปต่อ อีกนิ้วนึง กะตรงนี้ยังติดนะ เดี๋ยวจะพอ
เฮ้ยมันก็ดึงไปแต่ข้างบนวะ
เออ
ยางมันอยู่ข้างบน
แต่ว่าพอนั่นวิ่งไปวิ่งไปมันก็นั่นแหละ มันก็
มันดึงไปแต่ข้างบนนะ
มันต้องหย่อนตรงนี้มันอยู่ตรงกลาง
เดี๋ยวเข้าที่ของมันอย่างเงี้ย
เนี่ย